สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บชา นี่คือไร่ชาของเรานะคะ อันนี้คืออุปกรณ์เก็บชานะคะ นี่คือบริษัทชา ฉุยฟงนะคะ วิธีการเด็ดชานะคะ เก็บไม่ยากเลย เด็ดเลยได้ไหมอะ <laughs> เราก็เก็บชาใส่นี่นะคะ แล้วเราก็จะเก็บตอนประมาณหกโมงเช้านะคะ เพราะจะเก็บหลังจากนี้ก็ ไม่ได้นะคะ ต้องเก็บเป็นเวลาเช้าไม่ได้น่ารักไหม
น่ารัก
อ่ะเดินทางหน้าผู้ชมข้างในนิดนึงพี่เพิ่งมา พี่ชมพู่
พี่โอเอาย้อนมาทางนี้ได้ไหม
นี่ยังคลิปเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวไปตัดได้
อ่ะ เราไปเก็บพี่ พี่ตามไล่เก็บแม่แม่จะเก็บชาแม่จะเดินเก็บชา พี่ตามมา แต่แม่จะเก็บตรงนี้เลยจะถอยหลังอะพี่จะเดินตามแม่มานะ เราจะให้ภาพสวยแสงไหนสวยแสงย้อนไหนสวยเนี่ยพูดมาดิอ่ะปรับแสงไปย้อนอ่ะปรับไหนแสงไหนแสงนี้แสง
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังหามุมนะครับ แล้วก็
ไม่ต้องหันไปทางนี้
เก็บมุมกล้องการถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็ เดินไปหามุมนะครับ
แสงไหน
อย่างนี้แหละ
เมื่อกี้ผิดเหรอ
ถูก ได้หมด
อ่ะพี่โอถ่ายพี่โอมามุมนี้
นี่นะครับ มือกล้องมือกล้องของเรานะครับ
สวัสดีนะคะ
เฮ้ย ถ่ายกิ๊ไม่รูปวะ.
อ่ะ